สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ แฟนคลับแฟนหมอลำนะครับผม บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี พลังเงียบนะครับ เอฟ ซี พ่อกรรชัย เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับผม แล้วก็ เอฟ ซี ศิลปินทุกๆท่านนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับผม มื้อนี้มีข่าวสารอิหยังมาบอก เอฟ ซี นะครับ แฟนคลับแฟนหมอลำ เอฟ ซี พลังเงียบพ่อกรรชัยทุกท่านนะครับผม โอ้ ได้เห็นบอสโจโพสต์นะครับ สิ่งที่ทุกคนถามนะครับ สิ่งที่ทุกคนถามพ่อโจคือบอสโจเนี่ยแหละครับ ถามบอสโจมาตลอดนะครับ แล้ววันนี้กำลังจะมาถึงนะครับ วันนี้กำลังจะมาถึงครับ หลายคนถาม หลายคนทักไปหาบอสโจนะครับ หลายคนสงสัยนะครับ คือท่านได้เฮ็ดแท้อ่า คือท่านได้สร้างแท้หนังเรื่องนี้ หนังอิหยังครับพี่น้องครับ หนังอุ๋งอิ๋งนะครับ หนังของอีหล่านะครับ ที่บอสโจเพิ่นเคยได้อ่าโพสต์แล้วเพิ่นเคยได้บอกกับ เอฟ ซี นะครับแต่เคยได้บอกกับ เอฟ ซี ไปก่อนหน้านี้นะครับ ว่าเพิ่นสิสร้างหนังบ้านอีหล่า สร้างหนังให้อีหล่านะครับอ่าหนังหอบฝันครับพี่น้องครับ บอสโจเพิ่นก็เลยได้โพสต์นะครับเมื่อวานเพิ่นก็โพสต์ไปแล้วล่ะครับ หลายท่านก็คงสิเห็นนะครับ พอดีมื้อนี้เป็นมื้อหยุดนะครับ หลังจากติดภารกิจเฮ็ดงานเนาะหวังว่า เอฟ ซี ก็สิเข้าใจก็เลยมาพูดคุยกับ เอฟ ซี นะครับว่า หนังเรื่องนี้กำลังสิเกิดขึ้นนะครับ ที่ทุกคนรอคอยนะครับ ที่ทุกคนรอรอมานานนะครับ หลายคนก็ทักท้วงทักถามนะครับบอสโจนะครับว่ายามใดสิเฮ็ดนะครับ หนังอีหล่ายามใดสิเฮ็ดหนังอีหล่านะครับมื้อนี้บอสเพิ่นก็ได้โพสต์โพสต์แล้วครับบอสโจเพิ่นก็ได้โพสต์ลงไปแล้วนะครับ บอกว่า รอวันบวงสรวงเปิดกล้องนี่แฮชแท็กนะครับ หอบฝันนะครับ หนังอีหล่าอุ๋งอิ๋งโดยตรงนะครับ หนังนี่สิเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งชีวิตเรื่องราวของอีหล่านะครับ เรื่องราวชีวิตเป็นไปเป็นมาของอีหล่าตั้งแต่ก่อนก้าวเข้ามาอยู่สาวน้อยนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นก่อนที่อีหล่าจะมาอยู่สาวน้อย อีหล่าเฮ็ดอิหยังมาแหน่ บ้านเป็นแบบใด ทุกมื้อนี้เป็นแบบใด อ่า จนมาถึงทุกมื้อนี้ทุกมื้อนี้ทุกมื้อนี้เป็นแบบใดครับเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นหนังนะครับ หนังหอบฝันนะครับพี่น้องครับ เตรียมน้ำตาท่วมจอ นี่บอสโจเพิ่นบอก เตรียมน้ำตาท่วมจอได้เลย กะบอสโจลุยโปรเจกต์ใหญ่ ภาพยนตร์หอบฝันอ่าหนังอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับ ทำเดือนนี้ เดือนใดล่ะครับน้อง เริ่มเดือนนี้ครับ รอวันเปิดกล้องนะครับ อำนวยการสร้างพ่อโจ ยมนินทร์ว้าว เตรียมน้ำตาท่วมจอเลยครับพี่น้องครับ เตรียมน้ำตาท่วมจอเลยครับ นี่แหละครับ บอสโจเพิ่นได้โพสต์แล้วครับ หลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์นะครับ รอเตรียมผ้าเช็ดหน้ากันเลยค่ะ สุดยอดเลยครับบอส รอชม รอเชียร์ รอให้กำลังใจนะครับ หลายท้ายท่านก็รอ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 นะครับ นี่แหละครับ หนังเรื่องนี้นะครับพี่น้อง สร้างจากชีวิตจริงนะครับ ใส่คำพูดอีสาน มีตลกนิดๆนะครับ หาเยอะๆ <laughs> หลายคนก็คอมเมนต์มาครับ อย่าเอาคนเดากันมาจะสร้างนะครับ แบบนี้คนนึกภาพไม่ออกนะครับ หลายคนก็คอมเมนต์นะครับ หลายคนก็ให้กำลังใจบอสนะครับ หลายคนก็บอกรอ หลายคนก็บอกเห็นภาพนี้แล้วน้ำตาไหลนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามอีหลามาตั้งแต่เริ่มแรกนี่ นี่แหละครับเป็นอย่างคนถึงนะครับทำไมคนถึงรัก และชื่นชมน้องนะครับ คนที่บ่ได้ไปใกล้ชิดอีหลานี่ จะไม่รู้นะครับ ว่าน้องเป็นแบบไหน ลองนะครับ ลองสักครั้งนะครับ ถ้าได้ไปสัมผัสนะครับ ได้ไปอยู่ใกล้ชิด จะรู้ว่าเด็กคนนี้นะครับ น่ารักมากนะครับ น่ารักนะครับ หลายๆคนก็ถึงแบบจั่งใดล่ะ ติดตามนะครับให้กำลังใจอีหลา อยู่เบื้องหลังอีหลาเป็น เอฟ ซี พลังเงียบ คอยผลักดัน คอยอุ้มชู จนอีหลาทุกมื้อนี้ก็ถึงฝั่งฝันนะครับ ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ ถือว่าน้องประสบผลสำเร็จแล้วครับ มีโล่เกียรติยศมากมาย มีคนรักมากมายทั่วประเทศนะครับ คนรักรักแบบไม่มีเงื่อนไขนี่แหละครับเขาถึงบอกว่ารักแบบไม่มีเงื่อนไขนะครับ ถ้าผู้ใดได้ไปใกล้ชิดหรือว่าได้ไปสัมผัส จะได้รู้เลยว่าน้องน่ารักนะครับ น้องเป็นซุปเปอร์สตาร์ที่น่ารักมากนะครับ ไม่ถือเนื้อถือตัวนะครับ ผู้ใดไปถ่ายรูปก็ได้ถ่ายครับ แม้แม้แต่ว่าไม่มีมาลัยให้ไม่มีอะไรนะครับ น้องก็ ทุกคนนี่นะครับ ไม่จำเป็นต้องมีมาลัยนะครับ นี่แหละความน่ารักนะครับทำไม เอฟ ซี ทำไมทุกคนถึงรักและติดตาม เพราะความสุขไงครับ หลายๆคนนะครับ หลายๆท่านนะครับ มารู้จักกันนะครับ มารู้จักเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเยอะแยะมากมายนะครับหากพี่น้องรอชมครับ รอชม รอเชียร์ น้ำตาท่วมจอแน่นอน แล้วมื้อนี้นะครับ วันนี้มีงานบ้านอีหลาครับ พี่น้องครับ อย่าลืมครับ มื้อนี้มีงานบ้านอีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับ ถ้าใครไม่ได้ไปนะครับ มีนี่สองเวทีประชันกันเลยครับ หันหน้าเข้าหากันครับพี่น้องครับ ไปรวมทำบุญบ้านอีหลาได้นะครับ ไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ ถ้าไปไม่ได้เข้ากลุ่มปิดเลยครับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทครับ ทักไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าทักไปที่เฟซของหนุ่มโจเลยครับ บอสโจแล้วครับนะครับมื้อนี้ครับประชันกันเวทีหนึ่งเวทีสองบุญบ้านอีหลาต้องยิ่งใหญ่ครับ อยากให้มาหน้างานนะครับ จะได้ไปหน้างานก็ได้ครับ อยู่ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นให้กำลังใจกันนะครับผมถ้าคลิปนี้ก็ฝากช่องเดช JO1 Official ไว้นำเด้อครับช่องน้อยๆนะครับ ฝากไว้นำพี่น้อง เอฟ ซี พลังเงียบ ที่คอยติดตามคอยชมคอยให้กำลังใจนะครับก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับผมลำลำรวยๆเฮงๆ ปังๆ ทุกท่านรวยไปกับอีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับ สวัสดีครับ